เปิดแล้วค่ะ สอนแต่งหน้าโดยอาจารย์ปิงปอง สอนสนุก เข้าใจง่าย สวยทุกคนค่ะ แต่ลงหนาเกินไม่ได้นะคะ นี่บางคนโอ้ครีมมันปิดดีดีลงไปครึ่งปุกนะคะ นักเรียน หนาเกินไม่ได้ ถ้าหนาเกินจะแตก เป็นไงบ้างวันนี้มาเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ เกือบ 3 ปีนะอาจารย์นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามตลอดเลยแล้วเครื่องสำอางของอาจารย์อ่ะ คือจากเทียบกับของแบรนด์อื่นนะคะ ที่ว่ามีชื่อเสียงแบรนด์ชั้นนำอะไรเงี้ย เนื้อบางเบามากวันนี้
ความ
สวย
ได้ความสวยขึ้นเลย ก่อนจะเรียนหน้ามีปัญหาอะไรบ้างคะ
มีรอยด่างดำมีรอยสิว
รอยสิวเยอะเลย ได้สีที่สวยเหมือนสีผิวธรรมชาติของเราจริงๆค่ะ มั่นใจไหม
มั่นใจความสวยเลยมา
มั่นใจเลยความสวยเลยอยากสวยมาหาอาจารย์ค่ะ
เลย
คุณจะสวยเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ